วงเดียวกันเด้อเพราะว่าเธอต้องโอนตังค์เดี๋ยวก่อน ทำให้ลูกค้าก่อน
ไอ้ที่มันออกข่าวนะมันจริงนะแม่พี่พรที่ว่าขนส่งเขาที่ว่าเขามีรับทำรับต่อ เสร็จแล้วถึงมาเก็บเงินทีเดียวปลายทาง
ไม่มี
ไม่มีหรอก
เห็นมันลงเฟซที่ว่าข่าวเขาออกอ่ะที่ข่าวเขาอ่านอ่ะ
ก็หรอมีที่ไหนหรอก มีอะเสียเงินเปล่า
ไปนี่ก็คือแค่อบรมกับ ดูสีใช่ไหมเหยียบ
ได้
หนูจะผ่านไหมเนี่ยพี่พร
ผ่าน
มันเท่าไหร่นะคะฝึก5 ปี500 กว่า
505 บาท
แล้วก็ค่าร้องอีกอันละ5ใช่ไหม
550
จะได้ขอตังค์เข้าไป นี่บอกแล้วว่าต้องจ่ายตังค์ใบขับขี่มาด้วย
555
เพราะเขาเป็นคนให้ไปหัดก็ต้องจ่าย
เราคือเสียทุกอย่างใช่ไหม
เขาเสียให้หมด ประกันสังคมเสียหมด
เสียนมโกโมไม่มีนม
ถ้าหนูไม่หยุดไปไหนเขาต้องให้หนูเดือนละ1,000ทุกเดือน
บอก
ถ้าหนูหยุดหนูก็ไม่เอา
ไอ้เบี้ยขยันเหรอ
จ้ะ ต้องจ่ายหนูต้องเขียนทวงทุกเดือน ปีหนึ่งเงินเดือนขึ้นหมดละครั้งหนูก็ต้องเขียนบอกขึ้นสิ้นเดือนนี้
อืม
แต่โบนัสปีนี้ไม่ได้เหรอพี่วัน
ทำไมอ่ะ
เบิกไปช่วยงานศพยายหมดแล้ว ขอล่วงหน้าปีหนึ่งอ่ะนึกออกไหม
โอ้
พี่บอล
มันเยอะเกินไป
รับพอรับเสร็จแล้วเบิกล่วงหน้าอีกปีหนึ่ง
เบิกลูก เบิกลงหน้าโอ้โหแน่นอนเนาะ
เบิกโบนัสปีหนึ่งอ่ะเอาไปช่วยงานศพยาย
เจ้านายแน่นอนแน่นอนดี
ฮะ
แน่นอนว่ะ
เขาบอกหนูเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าหนูเวลาหนูโมโหหนูร้ายอารมณ์ร้ายหนูบอกว่าหนูก็ได้เขามาแหละถ่ายทอดเขาถ่ายทอดมาให้
รักรักรัก นมสดสาม
เดินนั่งงอมๆแล้วล่ะพี่พรจับลูกจับยืนอยู่เมื่อกี้
ก็80แล้วเนาะ
79อ่ะ
โอ้
นายผู้หญิงอ่ะ
79
นายผู้ชาย 86เดินไม่ไหวแล้วอยู่แต่ในบ้าน
เงินมาแจก
ก่อนนี้ก็จะมานั่งลงรถ
เดี๋ยว พี่ว่าเอา
มาดวลกันนะ
ถ้าไปต่างประเทศไปได้แต่ต้องมีผู้ติดตามใช่ไหม
ไปไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่เคยไปเลย
ต่างจังหวัดอะพอรู้ว่ะ
เห็นแต่ฝาแฝด ตากับยาย
เพิ่มโอเลี้ยงแก้วหนึ่งครับ
เอาโอเลี้ยงแก้วหนึ่งได้ครับ
โอเลี้ยงนั่นไงพี่วันปังแล้วเห็นไหมปังปุริเย่มาแล้ว
กูเลยช้าพี่บอกนม
เพิ่มโอเลี้ยงอีกแก้วหนึ่ง
พอหนูมาได้10 กว่าแก้วเลย
พี่มันพูด
คุยใหญ่คุยใหญ่
ถ้ามาเช้าเลย
ไม่ ทำไมไม่มาตั้งแต่เช้า
เกี่ยวกันดอก
พง
คุยเล่นไปงั้นแหละ
แล้วแกมันไม่มาตั้งแต่เช้า
ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะพี่วันเบื่อกับข้าวอยากกินแกงหน่อไม้ก็ไม่ได้กินสักที จากมือใด
เขาเลิก อาพรทำสีฟ้าให้น้อง
แกงหน่อไม้เอาน้ำให้เยอะๆนะ
ได้ ทุกวันน่ะไม่ได้ทำไว้เยอะโอเลี้ยงอ่ะ อันไหนวันทำโอเลี้ยง
ถ้าพี่พรเอารถกระบะไปส่งหนูพี่พรคิดกี่บาทนะถ้าไปหมอชิด
ไม่ไป
โอ้ย แต่เช้ามืดนะ ตี 4อ่ะ
ต้องตั้งร้านเสร็จก่อนค่อยไป
ทำไมอ่ะ
ต้องตั้งร้านเสร็จก่อนค่อยไป
ตี 5เหรอ ตี 5ทันไหม
ใช่ ทัน
ตี 5ออกจากนี่
ต้องตั้งร้านเสร็จก่อนค่อยไปตี 5เสร็จอยู่
พี่พรคิดเท่าไหร่ ไม่ได้กดมิเตอร์นะ
มีมิเตอร์ที่ไหนล่ะ
<laughs> ว่าถามกันดูก่อน คิดจักบาท
ไม่เคยไปไม่เคยไปส่ง
ทำไมต้องเอารถใหญ่ไป
ถ้ามอไซค์มันไปไม่ได้มันมีของ
รถมันเต็ม
ถ้ารถพ่วงอ่ะไปได้
ได้ พูดกันแบบปืนนู่น โอเลี้ยงมันเดือด
ไปก็ต้องไปวันธรรมดาไง วันอาทิตย์
ตั้งวันนี้นะ ระวังโต๊ะมันโยกนะลูกอย่าไป
แล้วพี่ได้ทำให้
เดี๋ยว
มาเรือโอเลี้ยง
เลี้ยงแก้วนึง
ทำ ไม่ค่อยมีคนกิน
เอาให้พี่พรคาดคะเนนะ
สลัดแก้วเซ็นก็ได้
ถ้าเติมน้ำมันพี่พรไปกลับเท่าไหร่
พี่พลอยมันถ่าย
หักค่าน้ำมัน ออกก่อน
อยู่เด้นั่งแท็กซี่ไปดีที่สุดน้องหง ที่คิดไม่ถูก
แท็กซี่ก็ต้องคนรู้จักคนไม่รู้จักเขาไม่กล้านั่ง
โอ๊ยกลัวอะไร
โอ้ยหน้าตาดี
พี่นั่งกลับทุกวันพี่ไม่เห็นกลัวเลย
กลัวแท็กซี่เลี้ยว
โอ้ยแค่นี้เองใกล้ๆเองไปหมอชิด
มันไม่เคย
ไอ้กลับก็60 โลแล้วหมอชิดอ่ะ
บ้านเราจะไปหมอชิดไปกลับ60ใช่ไหมครับ
โอ้ยอย่าไป
โอ้พี่ พร60 โลนี่ก็เท่ากับว่า พี่ไม้จะมาจังหวัดโคราชแล้วนะ
ใช่ไง
เพราะว่ามันตีประมาณเกือบ70 โล60 โลกว่า
อันนี้เราไปกลับไง
เดี๋ยวเขาเรียกแท็กซี่รู้จักอะไร จะไปเฝ้าหลานตอนหลานออกพี่วันจะไปเอาหลานอาบน้ำ ประมาณ5 วัน6 วัน
ถ้าหลานเจ้าของแท้ๆบ่เอา
ฮะ
หลานของลูกลูกของลูกชายผมไม่เลี้ยง มี
ไม่เอาเพราะว่ามันไม่ถูกใจ
เดี๋ยวเธอเห็นหน้าเด็กเธอจะนั่น
อันนี้จะไปนี่หลาน
ถึงเวลา
อัน
ลูก
นั้นน่ะ
นั้นลูกน้อง
ของหลาน
ถึงเวลานั้นที่มัน
สาว
ลูกน้องสาว
มีหนูคงไปอุ้มไม่ได้แล้วล่ะคงไปไม่ได้แล้วล่ะถึงเวลานั้นน่ะ เพราะอะไรรู้ไหมเจ้านายหนูก็แก่เยอะใช่ไหมพี่พร
เราก็ต้องไปอุ้มหลานตัวเองหลานเราสิ
ไปไม่ได้อีก แต่ตอนนี้มันไปอุ้มของน้องตัวเองได้แต่ของลูกตัวเอง
อ๋อ
เดินขยอกขแยกแล้ว
อ้าวนมได้แล้ว
แต่ถ้าเขาเป็นอะไรจริงๆอ่ะหนู
แก้วละ 30 บาทค่ะ
นมหมดเลยป่ะลูก
ไม่ได้ไปเลยนะพี่วัน
6 38 อันนี้จ่ายแล้วใช่ไหมอ๋อก็แล้วก็เหลือ 5 3 5 15 150 บาท
อ้าว ของน้องจ่ายกลับเลย มาทีหลังไม่รู้เรื่อง
<laughs> มาที่หลังยาย มาที่หลังยายได้จ่ายตังค์เลยครับ150ครับ
ไม่ มาทีหลังไม่รู้เรื่องคิดเอาคิดเอา
หิวกาแฟ
เมื่อต้องรอแกจ้าเพราะว่า
จ้าขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้
อันนี้
แกน่ะต้องรอฉันเพราะแกต้องเอาตังค์จากฉัน
ถวายของแต่เช้า
กาแฟเหรออ๋อกาแฟน้องหง
แม่ของหง
โดยมวนท้องอ่ะ
เมื่อสักครู่นี้ นมสด3กาแฟโบราณ1
โอเลี้ยงเลย
โอเลี้ยง1ขอบคุณครับลูกค้า
ดูแก้วซะก่อนไม่ได้
อุดหนุนกันได้นะครับร้านพี่วันปากซอยรามคำแหง112เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ
นอนเป็นขนม